พริกหวานแม่สามก๊กครับผม เริ่มไข่แล้วครับ เริ่มเป็นใบแล้วครับ แต่ชุดนี้นะครับ แต่ชุดนี้ผมอยากจะให้โอกาสของ ให้โอกาสกับอาจารย์ที่จองแม่ลูกสาวม้าดำก่อนนะครับ หาเปลี่ยนใจนะครับเนาะ หาเปลี่ยนใจว่าเอาชุดนี้ไปซะก่อนเถาะ เอาสั้นหลานไปซะก่อน หมู่ลูกมันมาก็จั่งเอาคิวเก่าได้บ่ ว่าซั่น ได้ครับ ได้ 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 คันลูกสาวม้าดำไข่ก็เอาคิวแรกคือเก่าไปเลยก็ได้ครับผม แต่ว่าหาว่าถ้าดนเอากวนอูม้าดำ กวนอูม้าดำเอนะครับ แม่สามก๊กเอาชุดนี้ไปก่อน ผมก็ได้สำบายใจดีครับผม ว่าบ่ได้เร่งรีบนะครับ เพราะว่าขณะนี้แม่ม้าดำบีทีนั่นนะครับ ผมพักเพราะว่าเปลือกไข่มันบ่แข็งนะครับเนาะ สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ช่องอีสานลานดิน มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ ที่ได้ส่งนกให้น้องสิงโตครับ เป็นเด็กน้อยนะครับ เป็นเด็กน้อย <coughs> เด็กน้อยอายุแค่ 10 กว่าปีนะ เป็นเด็กชายอยู่นะครับ <coughs> ขออภัยครับอาจารย์ทุกท่าน <laughs> อากาศเปลี่ยนนะครับ ผมเป็นภูมิแพ้ ได้ติดต่อมาทางอาจารย์มอดนะครับ มอดนกเขาใหญ่แชนแนลนะครับ เพิ่นอยากไปได้บักสายฟ้านะครับ บักสายฟ้าของอาจารย์มอด ลูกฮักลูกแพงเพิ่นนะครับ เป็นลูกเซเว่น เซเว่นคู่เกิดพริกหวานนะครับ สิเป็นนกหนุนคู่หนุนคู่อย่างเดียวนะครับ สิเป็นนกคู่หลาย เพิ่นเลยมักแฮงนะครับ เพิ่นอยากได้อาจารย์มอดก็ว่าบ่ขาย <laughs> เพิ่นก็เลยบอกมาหาผมนะครับ ผมก็เลยลองสอบถามเบิ่ง ก็เว้าจาบ่วนครับ ผมก็เลยสงสัยว่ามัน เอ้า แม่นอีหยัง ผมก็ลองโทรวิดีโอคอลเบิ่งนะครับ ผลก็ปรากฏว่าเป็นเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยเก็บเงินซื้อเองนะครับ ก็ได้เช็คประวัติเช็คอิหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้บอกว่าให้ผู้ปกครองโทรมานะครับ บัดนี้ พอผมบ่แน่ใจนะครับ ผมว่าสิบ่ให้นะครับ ได้ให้ผู้ปกครองโทรมา ก็พอดีผู้ปกครองบ่โทรมานะครับ เพิ่นว่าให้เว้ากันเอาโลด ว่าซั่นว่า คันอยากเลี้ยงก็เว้ากันเอง ว่าซั่นว่า เพิ่นคล้ายๆกับว่าผมบอกว่าสิมีส่วนลดให้นะครับ <laughs> อันนี้ผู้ปกครองโทรมาก็เพราะว่าเฮาอยากรู้นะครับ ว่าเด็กน้อยมันลักเงินมาบ่ เก็บเองบ่ ผู้ปกครองเห็นนำบ่นะครับ ก็ผลปรากฏว่าก็โอเคครับ ผู้ปกครองเห็นนำ เป็นเด็กน้อยได้เวียกได้งานนะครับ ฮู้จักไปหว่านปุ๋ย ฮู้จักไปเกี่ยวหญ้านะครับ พอดีว่าอาจารย์ครับ น้าครับ ว่าซั่นว่าผมขอเป็นวันที่ 29 ได้บ่ เพราะว่าผมเก็บเงินบ่พอ พอวันที่ 29 เป็นวันเกิดผม ผมสิได้เงินอีกอยู่ ว่าซั่นว่า ผมก็เก็บนะครับ เก็บได้ 100 ก็ส่งแคปหน้าจอมาให้เท่านั้นแล้ว มื้อนี้ได้ 500 ก็แคปหน้าจอมาให้นะครับ ผลปรากฏว่าก็ได้เงินอยู่ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 ผมก็เลยว่าเอาพอละละ ซ้ำนี่ละสนอก ก็เลยว่าบัดนี้ แกเลยว่าสิขอโอนเงินก่อนนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์พุ่นละครับ บัดนี้ผมก็เลยว่า ให้ เอาแกเลยขอนะครับขอส่วนลดนะครับ ขอส่วนลดผมก็เลยไปแกว่าขอต่อ100ได้บ่ว่าซั่นผมเลยว่าได้ <laughs> ต่อ100เป็น 2,900 นะครับ 2,900 นกหนึ่งตัวนะครับลูกโทนของ เซเว่น เป็นเซเว่นแม่สามกกนะครับสายม้าดำเป็นลูกกวนอูม้าดำเอนะครับเป็นสายดีจะหินพุ่นละครับ บัดนี้ ผมก็เลยว่าเพิ่นเลยว่า โอน 2,900 แม่นบ่ครับ บ่ 2,900 ดอกสนอกกะซอยค่าหัวอาหารอีก400เพิ่นก็เอา 2,500 ติครับบ่กะซอยค่าน้ำมันออกมาเอานกอีก100เป็น 2,400 สนอกว่า 2,400 แล้วบาทนี้นะครับผมก็มีเซอร์ไพรส์น้องเขานะครับลูกซ้ำลูกซ้ำเต้านะครับ คือเด็กน้อยมันบ่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดมันดีแล้วครับ ผมก็เลยอยากสนับสนุนแกนะครับผมก็เลยสิเอา อ่าง ชุดอ่างเบาใหญ่ให้ตัวนึงนะครับ อ่างเบาใหญ่ให้ตัวนึงมันมี2ตัวผมว่ามันผูคู่แล้วผมก็เลยสิให้แกตัวนึง แล้วก็เป็นพายุพ่อใจนะครับอีกตัวนึงเป็นลูกโทนคือกันนะครับ เป็นของขวัญวันเกิดให้แกนะครับ2ตัวนะครับ ว่าแล้วก็สิได้มาจับลงกล่องครับจังน้อยรถกลับมาแล้ว น้อยซ้ำใดว่าที่อาจารย์น้อยจนว่าบอกหม่องจุดรับก็ยังบ่ถูกอยู่ครับจนว่าผมตกใจโอ้ยสิให้บ่น้อ <laughs> จนบอกจุดรับนกก็บ่ถูกจักสิไปรับหม่องใดนะครับ ผลปรากฏว่ากะ เดี๋ยวก็สิได้กำชับรถเพิ่นอีกทีนึงว่าให้โทรนะครับโทรบอกถามแกให้แน่ใจเพราะว่า มันจังได๋ก็สิให้พิเศษรถเพิ่นไปนะครับ พิเศษรถเพิ่นไปเพื่อสิให้เด็กน้อยมันได้เล่นนะครับ โอ้ยมีดินคักขนาดหัวหน้าเอ้ย นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นตัวชุดน้องสายฟ้านะครับที่แกอยากได้นะครับแต่ว่าเป็นคนละแม่เด้อ เป็นคนละแม่ เป็นลูกโทษนะครับผมผูกขาไว้ผมใส่เสือกขาไว้นะครับผมมาสิเล่นเอง ครับปล่อยไปตั้งแต่ เดี๋ยวนะครับ ครับผม ครับผมโอเคครับลุงล่มพอดีผมกำลังนกเขากล้องครับผมพ้อกันที่ปั๊มน้ำมันหม่องเก่าครับสวัสดีครับลุงล่มครับสวัสดีครับ รถโทรมาแล้วครับ อ่างเบาใหญ่เอ้ย <laughs> เซเว่น เซเว่นกวนอูม้าดำเอนะครับ สายดีนะครับ ตัวนี้ นกมันก็สิตอดกันนะครับ ตอดกันหัวโปกจังหน่อยเพราะว่าตัวนี้ผมว่าสิเลี้ยงเองนะครับ เป็นห่วงเขียวนะครับ ห่วงเขียวอีสานลานดิน042นะครับผม เป็น แม่สามกกชุดสุดท้ายที่เฮ็ดกับเซเว่นก่อนที่จับออกนะครับ ผมว่าที่เก็บไปเลี้ยงเองนะครับ ลงกองไปนะลูกเนาะ ไปอยู่น้ำผีสิงโตนะ เพิ่นอยากได้หลายฟังเสียงเว้าอยากได้แห้ง ตัดโดดๆดัวๆพุ่นละ <laughs> ก็ สนับสนุนกันไปครับอาจารย์ทุกท่านมันเด็กน้อยเนาะเพิ่นอยากเล่น พ่อให้ก็ให้ครับ พ่อให้ก็ให้ผมกับพิจารณาอยู่ดอกว่าคนก็ได้แต่ว่าก็บ่ได้ให้หมดทุกคน เพราะว่าคนคู่มือนี่ก็หลาย หลายคนหลายความคิดนะครับผู้ลางคนเห็นผมให้ดีก็เพิ่นก็ มีเหลี่ยมมีหยังจังซี่นะครับ เฮาก็พิจารณาเอานะครับเนาะ เสียใจที่ให้พลาดดีก็เสียใจที่บ่ได้ให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นคนดีครับผม <laughs> เสียใจที่ถูกหลอก บ่เป็นหยัง ว่าแต่อย่าเฮ็ดผลักดันคนดีๆให้ไปเป็นคนชั่วครับ ตัวนี้เป็น พายุพอใจนะครับ ชุดสุดท้ายคือกันครับผมพายุพอใจอีสานลานดิน038มั้งนี่038ครับผมน่าจะเป็นตัวผู้อยู่แล้วครับ อีสานลานดินอันนี้อายุอ่อนจังหน่อยเด้อลูกเด้อ หนูก็เลี้ยงหัวอาหารเอาแยกเลี้ยงเด้อลูกเด้อ เอาครับรถมาแล้วเว้าดนบ่ได้ ของขวัญวันเกิดตัวที่หนึ่ง ของขวัญวันเกิดตัวที่สองนี่ ย่านมักก็ <laughs> พวกของขวัญวันเกิดทั้งสองตัวนี่ย่านมักก็ตัวอยากได้หมดละเด้อ ชุดนี้เป็นอ่างเบาใหญ่ครับผมอ่างเบาใหญ่อีสานลานดิน001ห่วงชมพูตัวแรกนะครับ ปกติเป็นห่วงม่วงนะครับห่วงเหมือน ผมคัดตัวหนาจะมีอ่างครับ สังเกตจะเข้าตานะครับจะเข้าตาเบิ้งหน้าตาทาทางนะครับคิดว่าจะมีอ่างนะครับ เอาไปเห็นน้องเขาเล่นนะครับ ตกผูน่าจะ 100% ครับผม แข้งขาดีครับ บัวเต็มมันจังไหนก็สิมีคือพออยู่ดอก เสียนซอดีครับผมกำลังสิ ออกลายคอนะครับ นกอายุเดือนหนึ่งนะครับ มีไอ้น้อยๆว่าหันบ่ฮอดเดือนนะครับ เด้อ เอาของขวัญวันเกิดลูก ไปเป็นเด็กดีนะลูกเด้อ น้องสิงโต คันเด็กดีมีให้อีกครับ <laughs> คันเด็กบ่ดีก็หนูก็ตีค่าตัวหนูเอา ตีคุณค่าของเจ้าของเอา คันคุณค่าของหนูดี ผิดพลาดประการใดพ่อก็ให้ไปอีก แต่ว่าคันหนูเป็นเด็กน้อยบ่ดีหนูก็ได้ส่ำนี้แหละครับ มีค่าตัวแค่นกสองตัว คนเฮาค่าตัวถูกค่าตัวแพงนะครับ มีคุณค่าเจ้าของนี่ขึ้นอยู่กับการกระทำเจ้าของนะครับเนาะ บ่ว่าผู้น้อยผู้ใหญ่ คันเฮาเฮ็ดดีคุณค่าของตัวเฮาก็สูง คันเฮาเฮ็ดบ่ดีคุณค่าตัวเฮาก็บ่มีครับผม ผมบ่แม่นคนดีนะครับ ที่เว้าอยู่นี่ เคยชั่วมาก่อน ผมบ่แม่นเทานะครับ ผมดำเลย <laughs> ผมเป็นคนที่ประเภทว่าดำเลยนะครับ ก็หลายต่อหลายเรื่องนะครับ ที่ผมเผชิญมาตั้งแต่อายุส่ำประมาณจัก 16 17 นะครับ ผมได้หนีออกจากบ้านนะครับ ไปผจญชีวิตอยู่กรุงเทพฯนะครับ เป็นเด็กน้อยเร่ร่อนครับผม เป็นเด็กน้อยเร่ร่อน เอาทุกอย่างครับ เอาทุกอย่าง ยกเว้นยาเสพติด เอาทุกอย่างนะครับ ก็เรื่องใหญ่ๆหลายเรื่องที่ผมมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เรื่องใหญ่ๆหลายเรื่อง ที่ผมมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ว่าลูกพี่ก็ดีนะครับ ลูกพี่ดี หลังๆมาก็คิดได้นะครับ กลับขึ้นมาอยู่บ้าน ถือว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ มันยังอายุความก็หมดไปแล้วล่ะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบ่วงนะครับ บ่วง บ่วง บ่วงครับผม บ่วงครืนยอดเพชรนะครับ ผมสิให้เบิ่งว่าสีน้ำตาลเนี่ย มันเนียนส่ำใดถ้าเฮาเอาไปใส่ดินนะครับ ถึงกับขนาดที่ว่านกแล่นมาแล่นมา เพราะว่านกไม่ไปฝึกนะครับ บักพริกแกงคือทั้งหัวเลยครับ พริกแกง พริกแกงนี่เป็นลูกพริกหวานโตอาจารย์ทั้งโนนไทยทั้งไอ้โคราชเพิ่นเอามาเปลี่ยนกลับนะครับ ผมเลยเอาไปหัด ลงดินเทื่อแรกก็เล่นก็ซื้อว่าใช้ได้นะครับ ความหมานมีนะครับ นกมาตอมต่อผมไล่ออก แล้วเอาไปอีกรอบนึงครับ เอาไปอีกรอบนึง สองมื้อต่อมาไปอีกรอบนึง กำลังตอดกินดินอยู่ เพิ่นก็ไล่คู่นกไอ้นกหางบานเล่นนะครับ ไล่คู่นกหางบานเล่น ลงดินก็บ่ทันขันนะครับ เอิ้นว่าลงดินรอบสองนี่ขันบ่หลายเท่ารอบแรกนะครับ ก็คู่นกนั่นเล่นอยู่ นกป่าก็มาใกล้ๆนะครับ แกก็เหียกแน่บ่เหียกแน่นะครับ ตอดกินดินกินหญ้า ยังบ่คิดว่าสิลงนะครับ มันเร็วโพด พอนกป่าลงมาแกก็พุ่งใส่เลยครับ ทีแรกว่าสิลุกไปไล่ออก บังเอิญนกป่าแล่นคู่มาก็เลยว่า เอ้า ลองขึ้นมันก็ได้วะ มันสินั่นบ่ คันสมมุติดนผมก็ว่าสิไล่ออกนะครับเนาะ มื้อแรกน่ะเถียงดนผมก็เลยไล่ออก ย้านมันหลบ แต่พอลงมาก็ลองให้มันคู่เบิ่ง บังเอิญนกป่า ซ้ำนกตาบอดนะครับแล่นไปตำบ่วงเลย <laughs> ผมก็เลยปล่อยเลยครับผมให้มันได้ใจ ผลปรากฏว่านับหนึ่งนะบ้านเพิ่นเสยเด้อบักพริกแกงนกแม่ผม คลิปนี้ลากันไปส่ำนี้ครับอาจารย์ทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คืนเด้อ คืนเด้อ ใกล้เบิดแล้ว <laughs>
ไอ้โอนเงินโอนเนี่ยอาจารย์ ไอ้ อาจารย์จากไอ้ไลน์ผมมาจากเบอร์นี้ คันบ่ซั้นก็เฟซที่พัชรินทร์ แม่นครับแม่น ครับผม ครับผมได้ แม่นครับเบอร์นี้ครับคุณไอดีครับคุณหาเบอร์กับเบอร์นี้ไอดีกับเบอร์นี้ บ่ครับคุณ ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์ทุกท่านพอดีเอาเจ้าพริกแกงนะครับ ลูกพริกหวาน มาฝึกนะครับบ่คิดว่าเขาสิลงครับ ลงอีหลี <laughs> ลงอีหลีบัดนี้ผมเลยบ่ไปเอาครับผมบ่ไปเอา เพื่อสิให้มันได้ใจนะครับเนาะ ให้มันได้ใจ ลงอีหลีคู่ไปคู่ไปจั่งใดยัง ตำบ่วงทวนเลย นี่ครับนกป่า ลายงามเด้นกป่าตัวนี้ <laughs> ผมเลยสิให้นกผมได้ใจครับผม เสียมันได้ใจสิมันเล่นอยู่จักหน่อยครับ จั่งสิไปเอาออกนะครับเนาะ ที่แรกว่าสิลุกไป คันมันมาผมว่าสิลุกไปไล่ออกนะครับ บัดนี้ นกผมกำลังตอดกินเหยื่ออยู่นะครับ มันลงเลยลงเลยนกผมก็แล่นใส่เลย ผมก็เลยตัดสินใจปล่อยลองเบิ่ง ผลปรากฏว่าถูกบ่วงเรียบร้อยเลยครับ ก็เลยสิให้ พริกแกงเล่นไปจักหน่อยนะครับ เจ้าพริกแกงนะครับตัวที่อาจารย์ทางโคราชเอามาคืนว่าเป็นนกแม่นะครับเนาะตัวนี้เขาเอิ้นผมเอิ้นเลยเอิ้นว่าพริกแกงนะครับเพราะว่ามันแกล้งเจ้าของ <laughs> นกป่าครับ ผมมั่นใจว่าสิติดเต็มคอนะครับเนาะผมก็เลยบ่ไปเอาหลุดก็ช่างมันครับเพราะว่าเชลยตัวแรกครับ เชลยตัวแรกหลุดก็ช่างเขา บ่ได้งึดได้ง้ออิหยังเพราะว่า นกต่อมันย่อมดีกว่านกป่าครับผม เราเอาความ ให้มันนกบ้านให้มันเป็นซะก่อน เนาะครับคันมันบ่ดิ้นคักอีหลีนกบ้านเราก็บ่ตื่นนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังใช้ไม้ตายของพริกหวานครับผม เห็นเขาบ่ย่างเข้าไปหาก็คือฮีดปีกฮีดขนครับทำท่าย้านนะครับเนาะ เอารอเบิ่งครับ <laughs> นะครับคันเขาบ่เฮ็ดอิหยังจักโดนเติบผมก็จั่งสิไปเอาออก การฝึกนกใหม่ครับออกป่าครั้งที่สองครับเจ้าพริกแกง ริมน้ำนะครับตัวนี้เป็นริมน้ำ ครับผม ริมสระน้ำนะครับ <laughs> เจ้าพริกแกงนะครับ มันแกงเจ้าของ หางสั่นกุดุด เบิ่งบันเดียดจังไดครับ โอ้นกป่าก็งงแล้วครับ อีหยังวะ ย่างมาดีๆปากคาบดินคือบ่แลมเห็นอีหยังสิว่าแต่เด้อบ่นี่ คือบ่วงมันไอ้นั่นนะพี่น้อง เอาไปแล้วครับผม อึ๊บ เกี่ยวพริกแกงมาเนาะบ่เกี่ยวครับผมไปแล้ว คือสีมันกลมกลืนนะอาจารย์ทุกท่าน พอสีกลมกลืนแล้วนกมันจะบ่ระแวงครับผม สีกลมกลืนนกจะบ่ระแวงนะครับเนาะ แม่แพทแรดครับ ไปเอากันดีกว่าครับอาจารย์ทุกท่าน
แปะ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 
โทรศัพท์มาพอดีครับ ฮัลโหลครับ
ครับเวียนไล่ไปแล้วครับ
อ๋อครับผมอันแอดแล้วมาอาจารย์
ครับ
โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะอาจารย์ผมเอานกไม้มาหัดเดี๋ยวผมมันโทรไลน์ไปหาครับผม มันถึกแล้วละถึกแล้วละว่าเรื่องถึกแต่ว่าผมกำลังสิไปเอาเดี๋ยวเฮ็ดคลิปยางไปเก็บแป๊บนึง
โอเคครับครับ
ครับ ครับผมประมาณ5 นาทีอาจารย์ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ย้อนแสงย้อนแสง นี่ครับนกป่า โอเค อึ๊บ ไปบัดนี้แม่มันนี่เอาเรือดำน้ำ กลายเป็นเรือดำน้ำซะแล้ว เข้ามาเข้ามา สามันเลิกอย่าให้ลงเถอะหัวหน้า โอ้ยตะกัวดึงบัดนี้ <laughs> อึดตึงอึดตึง ดินจังไดกับบลูดนะครับดินดินดินจังไดกับบลูด มั่นใจครับผม ทำไมผมถึงมั่นใจครับผม เห็นไหมครับอาจารย์ทุกท่าน <laughs> เต็มคอครับ จงไว้หอดมือสองกับว่าหลุดครับผม อึ๊บไล่ลิงลิงไล่ครับผม